สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะ กำลังเตรียมตัวเข้า ประเทศกัมพูชานะฮะ วันนี้เราอยู่เส้นไหนนะครับ อยู่เส้นไหนครับ จำได้ไหมฮะ โอ้โหวันนี้สมาธิอย่างเดียวเราออกมาตี 2นะฮะมาก็ผ่านมา ออกมาเร็วหน่อยวันนี้แล้วก็นั่งแช่อยู่ที่ร้านกาแฟ นะครับวันนี้เราก็เตรียมตัวเลย นะฮะ <coughs> วันนี้มีใครตื่นมั้งยังครับสุขสบายครับวันนี้ครับวันนี้ผมและอาตินะครับวันนี้มาที่ เข้าสระแก้วแล้วนะฮะเข้าเขตพื้นที่สระแก้วก็มีของขายข้างทางเยอะแยะนะครับ มีของฝากมีของที่ระลึกส่วนมากจะเป็นของเกษตรกรรมนะฮะเกษตรกรมาวางขายกันนะครับ สวัสดีสระแก้วนะฮะอันนี้งานข้างทางตอนนี้เราเข้าพื้นที่สระแก้วละ Welcome to สระแก้วนะครับ สุขสบายครับสวัสดีครับวันนี้เรา ไปกันอีกแล้วสุขสบายเจเตะสุขสบายบัส ดูน้อยๆไม่เป็นไรครับแต่ขอดูนานๆนะฮะวันนี้เรา ไปกันด้วยใจนะครับวันนี้เราอยู่ที่เขมรอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์อยู่ที่เสียมเรียบนะครับเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดมาเรื่อยๆนะฮะเราก็อยากแสดงตัวตนที่แท้จริงของเรา ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเราไปกันจริงเห็นยังไงเราพาไปอย่างนั้นนะฮะ <coughs> ทีมงานเรารูปไม่หล่อฮะแต่เราเล้าใจครับ นะฮะไปกันทุกเม็ดฮะ เก็บทุกเม็ด ทุกตอนนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามานะฮะโอ้3 คนละ ภูนาจะรวยครับสวัสดีครับคุณนุชโอเกะ แล้วก็แสงสุดท้ายที่ปลายทางโอ้ชื่อนี้แบบชัดเจนและแน่นอนนะแสงสุดท้ายที่ปลายทางแปลว่าต้องรอใครบางคนอยู่ ในถ้ำแห่งหนึ่ง นะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับวันนี้เราก็เดินทางนะฮะด้วยความยากลำบากจากกรุงเทพมาก็ประมาณตี 3ตื่นตี 3ตี 4พร้อมเพรียงกันก็ประมาณตี 5นะฮะ รับลูกค้าจากชลบุรีมาแถวอมตะนครเราก็จะไปกันนะฮะวันนี้ความชัดเจนเราก็ข้างทางก็ถือว่าเป็นธรรมชาติมากนะฮะพร้อมกับตันตีนะครับ ลูกครึ่งไทยเกาหลีนะครับวันนี้ นะฮะรับอาสาเป็นผู้นำพานะฮะ transportation เป็นคอนเซียร์ตไปในตัวนะครับ ถึงรูปไม่หล่อแต่ไม่เป็นไรครับเรามาด้วยใจกันครับครับผม <coughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โบกไม้โบกมือกันนะฮะ วันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะฮะที่ได้บุกตะลุยแดนของประเทศกัมพูชาเป็น คำว่ามนต์ดำล้วนๆนะฮะถามว่ามนต์ดำมีจริงไหม ผมตอบว่ามีจริงนะฮะผมลุยเรื่องนี้มา10 กว่าปีแล้วนะฮะ ของเราต้องปังๆใช่ไหมถ้าไม่ปังเราไม่นำเสนอนะฮะ
ใช่
ลูกค้าเราก็มีทั่วโลกนะครับกลุ่มสแกนดิเนเวียก็เป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจนลูกค้าคนไทยนะฮะแล้วก็ออสเตรเลียนะฮะ แล้วก็แถวยุโรปก็มีนะฮะอเมริกาหรือจะเป็นแถว สิงคโปร์แถวนี้เรา go inter แล้วนะครับเราไม่ได้หยุดแค่ในประเทศไทยนะฮะ เราไม่ได้เล่นแค่ domestic เราอินเตอร์ครับ นะฮะคนรู้จักเราเยอะมากนะฮะทั่ว7ทวีปเลยฮะทางแอฟริกาก็มีนะครับอาหรับก็มีนะครับ นะฮะไม่ให้ลุงหลับนะฮะอาหรับนะครับครับผม แบรนด์ของเราจะไว้เครานะฮะอันนี้เราให้ดูเป็นตัวอย่าง จะลุคของเราจะมีเคราให้จำได้ง่ายนะฮะ อันนี้ไว้กี่ปีครับ
อ่า
กี่ปี
8-9 เดือนครับ
8-9 เดือนใน8-9 เดือนอันนี้ไม่ได้ใช้ยาปลุกนะฮะอันนี้เราคัดแต่ว่าให้หน้าคม ฮะหน้าคมผมดำนะหัวไม่ล้านเข้ามาเป็นสมาชิกเราได้นะฮะ เข่ายาวอะไรเงี้ยนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับดูน้อยๆไม่เป็นไรครับแต่ขอดูนานๆนะเดี๋ยวมีอะไรดีๆนำเสนอนะฮะอันนี้เรานำเสนอการขับรถวันนี้เราใช้ปาเจโร่นะฮะตัวท็อปเลยนะฮะอาติเขาเพิ่งไปถอยมานะครับ พอดีขายที่ได้ประมาณ200ไร่ที่เพชรบูรณ์ก็ถอยมาเลยนะครับก็เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับครับผม อันนี้เรา มากันด้วยใจนะฮะวันนี้ ข้างทางวันนี้อากาศดีมากนะความชื้นสัมผัสอยู่ที่ประมาณ28องศานะฮะคาดว่าตอนบ่ายๆจะเหลือประมาณจะพุ่งสูงขึ้นประมาณ32องศานะครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะแต่ทางเขมรก็ร้อนๆหน่อยนะฮะตามตะเข็บชายแดนก็จะมีฝุ่น เป็นหมอกจัดเล็กน้อยนะครับข้างทางก็มีความชื้นก็พอประมาณนะครับ ตอนนี้เราก็เป็นวันพฤหัสนะฮะรถไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเราได้มาที่นี่ก็นำเสนอได้นะครับท่านผู้ชมท่านไหนที่ต้องการความชัดเจนเรื่องไสยศาสตร์นะฮะเรานำเสนอได้นะครับวันนี้เราก็จะไปหาอาจารย์ที่พระตะบองเช่นเคยนะครับใกล้ถึงยังครับตอนนี้
อ่า สัก70 โลครับ
อ๋อ70 โลใช่ไหมครับประมาณ70 โลนะเราไปเรื่อยๆนะฮะแค่เหยียบแค่170 120นะปิดไฟหน้านะฮะแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับเหยียบจมไมล์ฮะแข่งบ้างเป็นบางหนนะฮะบางทีมีรถเข้ามาเทียบเราก็ต้องเบิ้ลหน่อยนะใช่ไหมเพราะเรายังหนุ่มอยู่นะฮะ ไม่ใช่แก่แล้วแก่เลยนะฮะของเราก็จะเต็มที่ ถึงด่านข้างหน้านะฮะ อรัญญประเทศอีกประมาณ53 โลนะฮะท่านผู้ชม นะฮะอันนี้เราก็จะพากันขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูน้อยๆไม่เป็นไรครับแต่ขอดูนานๆนะฮะเราก็เดินทางกันตลอดนะฮะทั้งในทั้งต่างประเทศนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมีเวียดนามมั่งพม่ามั่งนะฮะอาจจะมีอะไรที่หลากหลายของคำว่า Black Magic หรือมนต์ดำอันนี้เรามาที่ด่านนะฮะอันนี้ด่านของเราเลยนะครับมีตำรวจคอยตรวจอันนี้รถตู้ก็ต้องโดนอยู่แล้วนะฮะมาจากสงขลาอาจจะตรวจความเรียบร้อยเรื่องพาสปอร์ตเรื่องการผ่านแดนมีใบพกพาหรือเปล่าหรือว่าเป็นแรงงานต่างด้าวนะฮะอันนี้เราไม่มีนะครับ นี่เรา <coughs> ก็คอนเซ็ปต์ของเราก็ black beard นะฮะก็มีหนวดมีเครา เราไม่ใช่อิสลามนะฮะเราลูกครึ่งนะฮะ <coughs> ต้องดูความชัดเจน สวัสดีครับ
อะไรอีกลุง ไปไหนอ่ะ
ดูความชัดเจนอันนี้
เนี่ยแหละไอ้ด่านเนี่ยแหละที่มัน
อ๋อด่านนี้เหรออ๋อที่เถียงกันนะ
ที่จะซัด
<coughs> ด่านนี้ชอบเก็บตังค์นะครับ โอ้ต้องโยนตังค์นะด่านนี้ นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <coughs> เป็นไงฮะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพาลูกค้ามาเถียงกันเลยเหรอ <laughs> โดนอย่างเดียวเลยอันนี้ปาเจโร่ตัวใหม่นะฮะตัวท็อปเลยเนี่ยของคุณตีเขา เพิ่งขายที่ได้มา200ไร่เพชรบูรณ์ก็ มางานนี้โดยเฉพาะเลยฮะ โอ้แต่ขาดเพื่อนคู่ใจเนาะ <laughs> แต่วันนี้จะพา on tour นะครับไปที่ กัมพูชาเข้าทางด่าน โรงเกลือนะครับ ท่าน <coughs> ผู้ชม เราก็ยินดีนำเสนอนะฮะสิ่งแปลกใหม่ของ ประเทศนะฮะ ถามว่ามนต์ดำเนี่ยประเทศเขมรเนี่ยเป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณนะฮะมีมาช้านานเลยนะครับคนเขมรส่วนใหญ่ก็จะพึ่งพาพวกไสยศาสตร์นะครับอย่างป่วยออดอแดดหรือปวดตามข้อหรือปวดหัวเขาไม่ค่อยได้ไปหาหมอกันนะเพราะว่าสาธารณูปโภคหรือ สิ่งที่เป็นบริโภคอุปโภคอ่ะไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นะฮะจะพึ่งพาไสยศาสตร์นะสมัยก่อนก็สู้รบกันโดย ใช้สงครามนะบางทีก็ใช้ด้านไสยศาสตร์เข้าหากัน นะครับวันนี้ Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลย เราทักทายแต่เช้านะฮะ Good morning ทุกคนนะครับ ดู อันนี้การนำทางโดยกัปตันตีนะครับตอนนี้เราก็ใกล้สู่ภาคพื้นของจังหวัด สระแก้วผ่านสระแก้วมาละเดี๋ยวเราไปที่อรัญญประเทศนะครับในข้างทางก็ดูวันนี้เงียบเหงานะฮะไม่ค่อยคึกคัก เหมือนวันเสาร์อาทิตย์นะฮะเสาร์อาทิตย์จะรถจะเยอะมากเลยคนก็มาจากกรุงเทพกันก็มาเสี่ยงโชคนะฮะเฮงเฮงเฮงกลับไปมั่งบางคนก็ แทบจะ เป็นเลขศูนย์แล้วกันนะฮะ ก็ต้องกลับไปที่บ้านใหม่นะฮะไม่เฮงเนาะ poker player เป็นไงฮะเมื่อที่แล้ว <laughs> งั้นๆนะฮะเขาบอกงั้นๆก็เสมอตัวนะฮะ วันนี้เชียร์ทีมอังกฤษเป็นไงบ้างครับ <laughs>
ม้วนเสือ
อ๋อม้วนเสือนะฮะอ๋อขอบคุณประเทศไทยนะฮะม้วนเสือกันหลายเจ้าเลยเชียร์ทีมอังกฤษนะฮะตั้งแต่เมื่อคืน นะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะฮะตอนนี้เรากำลังจะไปถึงที่อำเภออรัญญประเทศนะฮะจังหวัดสระแก้วก็เตรียมตัวข้ามแดนนะครับอีกประมาณสัก40กิโล จากนี้ไปก็มีของขายข้างทางเยอะแยะ นะฮะขอเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆหรือชาว Facebook หรือแฟนคลับนะฮะ FC ทุกท่านนะฮะถ้าสนใจเรื่องงานมนต์ดำหรืองานไสยศาสตร์นะฮะหรือมีปัญหาทุกข์ร้อนเรื่องใดๆหรือโดนกระทำนะฮะเรา สามารถช่วยเหลือท่านได้นะครับ นะฮะทุกคนเลยที่ให้เราให้ความช่วยเหลือนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ